อุ้ยตายแล้วลุง คุณผู้ฟังครับ บอกเลยว่าข่าวเช้าวันนี้เนี่ยแซ่บซี้ดปากยิ่งกว่าต้มยำน้ำข้นถ้วยเก่าซะอีก ใครที่ตามข่าวชายแดนอยู่แล้วรู้สึกอึดอัดมาหลายวัน วันนี้บอกเลยว่าโล่งคอแน่นอน เพราะล่าสุดมีเอกสารลับหลุดออกมาว่อนเน็ตทำเอาทางฝั่งตระกูลฮุนที่นั่งเสวยสุขอยู่บนกองเงินกองทองเนี่ยถึงกับนั่งไม่ถึงเก้าอี้ ขาสั่นพับๆเหมือนเจ้าเข้าเลยทีเดียว อ่าก็จะไม่ให้สั่นได้ยังไงไหวแล้วครับคุณผู้ฟัง ในเมื่อกองทัพไทยเราเล่นบทโหด งัดไม้ตายที่ทำเอาทั่วโลกต้องอ้าปากค้าง ส่งเครื่องบินรบ F สิบหก บินโชว์ไปหย่อนไข่ลูกใหญ่ ใส่กลางกระบาลสิ่งที่พวกนั้นเรียกว่าฐานทัพ แต่จริง ๆ แล้วมันคือส้วมของพวกสแกมเมอร์กลางบ่อนปอยเปต งานนี้บอกเลยว่าเละเทะตุ้มเป๊ะ ลูกน้องเขมรที่ว่าแน่ๆวิ่งป่าราบทิ้งนายพลให้เฝ้ารากมะม่วงกันเป็นแถว แถมงานนี้ลุงฮุนแกหน้าถอดสีจนดูไม่ได้ เพื่อแทนที่โลกจะเห็นใจ ดันแห่กันมาขอบคุณไทยที่ช่วยล้างบางแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซะงั้น ใครอยากเห็นจุดจบสายแข็งที่กลายเป็นสายขิดมาครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแบบละเอียดละเอียดเลย เอามาเริ่มกันที่เหตุการณ์เมื่อวานนี้เช้ามืดกันก่อนเลยคุณผู้ฟัง คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ปกติเราจะเห็นทางฝั่งนู้นเขาชอบตอดเล็กตอดน้อย ยิงปืนคอยิงอะไรข้ามมาใช่ไหม แต่รอบนี้กองทัพเราเขาไม่เล่นด้วยแล้วครับ ไม่รอให้แห้งคาชาม ข้าวเช้ายังไม่ทันจะตักเข้าปาก พี่ไทยเราจัดหนักจัดเต็ม เมื่อวานนี้ฟ้ายังไม่ทันจะสางดีเลยครับ เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มมาแต่ไกล F สิบหก ของเราเนี่ยบินตัดอากาศเสียงดังสนั่นหวั่นไหว มุ่งหน้าตรงดิ่งไปที่เป้าหมายในปอยเปตแบบล็อกเป้าเป๊ะๆ คือต้องบอกก่อนนะว่า ตึกที่เขาเล็งเนี่ยไม่ใช่ตึกชาวบ้านร้านตลาดไก่การนะครับ แต่เป็นตึกที่พวกทหารเขมรเขาใช้ซ่องสุมอาวุธหนัก พวกจรวด ปืนใหญ่ หรือไอ้ที่เขายิงถล่มใส่เราบ้านเราวันก่อนๆนั่นแหละ มันกองรวมกันอยู่ที่นี่ แล้วภาพที่เห็นคืออะไรต่อนะเหรอ ตุ้มเดียวจอด ตึกสูงๆที่เคยตั้งตระหง่าน กลายเป็นซากพังยับเยินในพริบตา ฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วเมืองปอยเปตเลยครับคุณผู้ฟัง ไอ้พวกอาวุธหนักที่กะจะเอาไว้ยิงใส่เรา กลายเป็นเศษเหล็กขายไม่ออกไปเรียบร้อย
แล้วทีนี้มาดูสภาพลูกน้องทางฝั่งนู้นกันบ้าง โอ้โห จากที่เคยทำท่าขึงขังใส่เรา พอเจอของจริงจากฟ้าลงไปทีเดียว วงแตกกระเจิงครับ มีรายงานเข้ามาเลยนะครับว่าทหารเขมรเนี่ยวิ่งหนีตายกันชนิดที่ว่าป่าราบของจริง มอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้กะจะเอาไว้ขี่เท่ๆ หรือขี่หนีเนี่ยทิ้งเกลื่อนป่าเลยครับ กุญแจยังเสียบคาอยู่เลยมั้งนะคือวินาทีนั้นตัวใครตัวมันแหละครับ รักเจ้านายแค่ไหนก็ไม่ไหวจะเคลียร์ทิ้งให้นายพลบางคนเนี่ยยืนงงในดงซากปรักหักพัง เฝ้าฐานอยู่คนเดียวแบบเหงาๆ หรือบางคนก็น่าจะลงไปนอนนับดาวเฝ้ารากมะม่วงไปเรียบร้อยแล้ว อืม แต่เดี๋ยวก่อน ความมันยังไม่จบแค่นั้นนะคุณผู้ฟัง เพราะหลังจากฝุ่นจางลงเนี่ยมันมีคลิปหลุดออกมาเพียบเลยว่อนเน็ตไปหมด คลิปพวกนี้แหละครับ คือหลักฐานมัดตัวชั้นดีที่ทำให้ทางฝั่งตระกูลฮุนแก้ตัวไม่ออก ในคลิปเนี่ยเห็นชัดแจ๋วเลยครับว่าทหารเขมรเนี่ยเขาไปยึดตึกบ่อนคาสิโนกลางชุมชนปอยเปต อ่าคุณผู้ฟังนึกภาพตามนะบ่อนคาสิโนหรูๆที่ข้างล่างมีตู้สล็อตมีไพ่บาคาร่าเนี่ยพวกพี่แกเล่นขนเอาปืนใหญ่เอาจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าไปตั้งประจันหน้ายิงใส่ฝั่งไทยหน้าตาเฉย คือใช้ตึกบังหน้าแล้วซุ่มยิงทหารไทยเราแบบทีเผลอนี่มันนิสัยแบบไหนกันเนี่ย พอคลิปนี้หลุดออกมาปุ๊บความชอบธรรมมันก็มาอยู่ที่ฝั่งเราเต็มๆสิครับเพราะไอ้ตึกนั้นน่ะมันไม่ใช่แค่บ่อนแต่มันคือฐานยิงจรวดชัดๆการที่ไทยเราตอบโต้กลับไปแล้วทำลายตึกนั้นจนเละเทะเนี่ยมันคือการป้องกันตัวแบบชอบธรรมที่สุดหลักฐานชัดขนาดนี้จะมาบีบน้ำตาบอกว่าไทยรังแกไม่ได้แล้วนะจ๊ะ แล้วล่าสุดสดสดร้อนๆเมื่อเช้านี้เลยครับคุณผู้ฟังสถานการณ์ยังเดือดปุดๆมีรายงานว่าทางฝั่งเขมรเนี่ยพยายามจะรวบรวมกำลังที่เหลืออยู่น้อยนิดพยายามจะโต้กลับกะว่าจะเอาคืนให้ได้หน้าบ้างแต่สภาพบอกเลยว่าดูไม่จืดพอโผล่หัวออกมาปุ๊บก็เจอของแข็งจากฝั่งเราสวนกลับไปทันทีฐานที่มั่นต่างๆแตกกระเจิงจนหมดสภาพอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ขนหนีมาได้เนี่ยก็ทิ้งเรี่ยราดกระจัดกระจายไปทั่วแนวป่าคือมันแสดงให้เห็นเลยว่าระบบการสั่งการของฝั่งนู้นเนี่ยล่มสลายไปแล้วครับทหารไม่มีใจจะสู้แล้วขวัญหนีดีฝอกันหมด แถมล่าสุดมีข่าวดีแว่วมาว่าทหารไทยเราสามารถสถาปนาที่มั่นได้สำเร็จในบางจุดแล้วด้วยคือเข้าไปควบคุมพื้นที่สำคัญสำคัญฝั่งนู้นได้เพิ่มขึ้นอีกเรียกว่ารุกคืบเข้าไปเรื่อยๆพื้นที่ตรงไหนที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญตอนนี้เสร็จไทยเรียบร้อย แต่ทีเด็ดที่สุดของเรื่องนี้ที่ผมจั่วหัวไว้ตอนแรกเรื่องส้วมสแกมเมอร์เนี่ยมันคือประเด็นนี้ครับคุณผู้ฟังฟังดีๆนะครับ
ไอ้ตึกคาสิโนหรือตึกสูงๆในปอยเปตที่โดน F สิบหก เราไปเคาะประตูเมื่อวานเนี่ยเบื้องหลังมันไม่ได้มีแค่นักพนันนะครับแต่มันคือรังใหญ่ของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกสแกมเมอร์จีนเทาสแกมเมอร์เขมรที่มันโทรมาหลอกให้เราโอนเงินหลอกให้ลงทุนหลอกสารพัดสารเพเนี่ยมันซุกหัวนอนกันอยู่ที่ตึกพวกนี้แหละครับ พอไทยเราบึ้มตึกพวกนี้ทิ้งไปโอ้โหเหมือนเอาน้ำร้อนราดรังมดแดง พวกสแกมเมอร์เนี่ยวิ่งหนีกันหัวสุกหัวซุนคอมพิวเตอร์มือถืออุปกรณ์หลอกลวงคนเนี่ยพังยับไปพร้อมกับตึก งานนี้แทนที่นานาชาติเขาจะประณามใครกลับกลายเป็นว่าจีนเกาหลีใต้หรือแม้แต่ฝรั่งมังค่าต่างพากันอวยยศให้ไทยกันยกใหญ่ คอมเมนต์ในโซเชียลต่างประเทศนี่แทบจะกราบขอบคุณไทยเลยนะครับเขาบอกว่า Thailand Hero คือไทยเป็นฮีโร่ที่ช่วยล้างบางพวกเหลือบไร้สังคมพวกนี้ให้ เพราะลำพังรัฐบาลฝั่งนู้นเขาไม่จัดการหรอกครับ รู้ๆกันอยู่ว่าตระกูลฮุนเขาได้ส่วนแบ่งจากธุรกิจพวกนี้ขนาดไหน
นี่แหละครับที่มาของเอกสารลับที่หลุดออกมา เนื้อหาข้างในเนี่ยเขาว่ากันว่ามันมีการประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้น แล้วระบุชัดเจนเลยว่า อนาคตทางการเงินของตระกูลฮุนกำลังสั่นคลอนอย่างหนัก เพราะบ่อนปอยเปตที่เปรียบเสมือนท่อน้ำเลี้ยง หรือที่ผมเรียกว่าห้องน้ำรวมของพวกสแกมเมอร์เนี่ยโดนไทยถล่มเละตุ้มเปะ รายได้มหาศาลที่เคยไหลเข้ากระเป๋าทุกวัน หายวับไปกับตา ทุนรอนที่สะสมไว้ในตึกพวกนั้น กลายเป็นเถ้าถ่าน ลุงฮุนแกถึงได้หน้าถอดสีขาสั่นพับๆไงล่ะครับ เพราะถ้าไม่มีเงินมาหล่อเลี้ยงลูกน้อง อำนาจที่เคยมีมันก็เริ่มจะสั่นคลอนตามไปด้วย งานนี้บอกเลยว่าเจ็บจี๊ดไปถึงขั้วหัวใจ แน่นอนครับ ฝั่งเขมรเขาก็ไม่อยู่เฉย พยายามจะเล่นบทนางเอกผู้ถูกกระทำออกมาป่าวประกาศชาวโลกว่า ไทยรุกราน ไทยรังแก โถพอคุณ เอ่มจะพูดอะไรหัดดูคลิปหลักฐานด้วย ล่าสุดมีคลิปใหม่โผล่ออกมาอีกแล้วครับ เป็นมุมภาพจากโดรนที่เห็นชัดๆเลยว่า ทหารเขมรเนี่ยเปิดฉากยิงก่อน ยิงออกมาจากหน้าต่างตึกที่พักอาศัยของพลเรือน คือจงใจใช้ชาวบ้านเป็นโล่มนุษย์ชัดๆ แล้วยิงใส่ฝั่งไทยเราไม่หยุดหย่อน แล้วพอเรายิงสวนกลับเพื่อหยุดการกระทำนั้น ดันมาร้องโวยวาย คุณผู้ฟังคิดดูสิครับ หลักฐานมันคาตาขนาดนี้ ใครเขาจะไปเชื่อคำแก้ตัวน้ำขุ่นๆแบบนั้น โลกสมัยนี้เขาไม่ได้กินแกลบนะครับ เขามีตากันทั้งนั้น สรุปสถานการณ์ล่าสุดณตอนนี้เลยนะครับ บอกได้คำเดียวว่าเขมรหมดสภาพอย่างชัดเจน ฐานทัพแตกพ่ายไม่เป็นท่า ทิ้งข้าวของเครื่องใช้ อาวุธยุทโธปกรณ์เกลื่อนกลาดเหมือนตลาดวาย ทหารไทยเราคุมเกมได้เหนือกว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ควบคุมพื้นที่สำคัญได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนสายตาชาวโลกที่มองมาที่ไทยตอนนี้เปลี่ยนไปเลยครับ จากที่เคยเฉยๆ ตอนนี้มองไทยเป็นฮีโร่ผู้ปราบมารจัดการภัยร้ายสแกมเมอร์ที่ไม่มีใครกล้าแตะ เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกทั้งฝูง ได้ทั้งปกป้องอธิปไตย ได้ทั้งทำลายรังโจร และได้ใจคนทั้งโลก แหม่ฟังแล้วมันชื่นใจจริง ๆ นะครับคุณผู้ฟัง สถานการณ์ตอนนี้ถึงจะยังตึงเครียดอยู่บ้าง เพราะฝั่งนู้นเขาก็คงดิ้นรนเฮือกสุดท้าย แต่ดูทรงแล้วไทยเราเหนือกว่าเยอะครับ ทั้งยุทโธปกรณ์ ทั้งฝีมือทหารและความชอบธรรม ใครที่คิดจะมาแย่หนวดเสือ หรือคิดจะมายั่วเย้าคลิเรา งานนี้บอกเลยว่าโดนตอบโต้หนักแน่ ไม่มีการออมมือให้แล้วครับ ให้มันรู้ซะบ้างว่าของจริงมันเป็นยังไง ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คุณผู้ฟังรู้สึกยังไงกันบ้างครับ สะใจไหมที่เห็นพวกสแกมเมอร์โดนถล่มรัง หรือคิดว่าทหารไทยเราทำถูกแล้วที่จัดหนักแบบนี้ ลองคอมเมนต์บอกความรู้สึกกันเข้ามาหน่อยนะครับ ผมรออ่านอยู่ทุกคอมเมนต์เลย และถ้าชอบข่าวสะใจแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับ อ๋อเกือบลืมเลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือน เวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้นะครับคุณผู้ฟัง จะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดช็อตมันแบบวันนี้อีก สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปเกาะติดสถานการณ์ต่อก่อน ถ้ามีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวรีบมารายงานทันที สวัสดีครับ